โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ ร้านเติมเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ Power Play บริการเติมเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์เติมถูกไวปลอดภัยไร้ refund เพจร้านจริงต้องผู้ติดตามเกือบ ห้าหมื่น คนเท่านั้น ร้านเปิดบริการ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งสามารถติดต่อ inbox ได้ที่เพจ Facebook Power Play ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาสุ่มเจ้าเนลเรียนนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมรอคอยแล้วก็เป็นตัวละคร god tier ที่รอมาตั้งนานแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเตรียมทรัพยากรไว้เยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็มีเป้าหมายนะครับในการที่จะสุ่มเนลเรียนทำขึ้นหกดาวนั่นเองนะครับผมนะนะครับผมกะจะขึ้นหกดาวเต็มๆเลยนะครับก่อนเริ่มการอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับแต่เราไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้นะครับผมตอนนี้ก็เตรียมไว้ประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับผมโทเค็นนะครับแล้วก็จี้อีกประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาไล่เปิดรัวๆเลยนะครับผมแล้วก็จะพยายามดันขึ้นหกดาวให้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าหกดาวแล้วมันก็จะเฟี้ยวฟ้าวนะครับผมนะ skill ปลดล็อกหมดนะครับทั้งป้องกันทั้งโจมตีทั้งอะไรก็นี่มาเลยครับผมโรสครับเดี๋ยวจะมาเปิดรัวๆฮะเปิดรัวๆกันไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันต้องเปิดเยอะมากครับผมสำหรับเนลเลียนตัวนี้นะฮะ โอเคครับผมตรงนี้ก็มาฮะรัวๆครับตรงนี้ได้รอบละห้าเศษนะครับโทเค็นที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยนะฮะผมใส่รัวๆกันไปนะฮะจริงๆหลายคนอาจจะถามว่าพี่ทูครับส่วนเวลาเราจะขึ้นดาวเนี่ยหลายๆดาวเนี่ยเราควรจะเติมแพ็กเกจซื้อตัวของโทเค็นกับตัวของอ่าจี้นะครับหรือว่าจะซื้อเศษแดงสี่สิบเศษนะครับผมกับตัวของโทเค็นอ่าตัวของจี้ดีนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราได้ตัวละครเนลเรียนมาแล้วนะครับผมผมว่าอ่าจะเป็นการที่ไปซื้อตัวของเศษแดงเนี่ยมันจะคุ้มกว่านะครับผมในการอัปเกรดขั้นขึ้นแบบสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับเพราะว่าแพ็กเกจเนี่ยมันจะได้ประมาณสี่สิบเศษซึ่งปกติแล้วเนี่ยในราคาแพ็กเกจเท่ากันนะครับผมถ้าเราไปซื้อแบบโทเค็นกับตัวจี้เนี่ยมันจะได้สี่สิบโทเค็นซึ่งสี่สิบโทเค็นเนี่ยมันจะได้เศษของเนลเลียนเนี่ยกลับมาประมาณยี่สิบเศษเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันคือสี่สิบหารกับตัวของสี่นะแล้วมันเปิดได้สี่ roll ใช่ไหมก็คือ roll ละห้าเศษนะครับมันได้แค่ยี่สิบเศษนะนะครับผมถ้าเราจะอัพขึ้นแบบอ่าสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเนี่ยเอาทรัพยากรเนี่ยไปซื้อแพ็กเกจที่มันซื้อเป็นเศษแดงดีกว่านะครับผมตามนี้เลยนะโอเคฮะก็เปิดไปรัวๆครับเปิดไปรัวๆนี้ดองโทเค็นกับดองตัวของจี้เยอะๆนะฮะไว้เยอะพอสมควรนะครับก็รัวๆจัดกันเต็มๆรูปีมานะครับผมตอนนี้ก็ไปนะครับผม ไม่รู้ว่ากี่ตัวแล้วแต่ว่าเปิดรัวๆฮะวันนี้ใส่ยับใส่หมดนะครับผมเป้าหมายเพื่อที่จะขึ้นเนลเลียนหกดาวให้ได้นะครับส่วนเจ็ดดาวเนี่ยโอ้โหพักไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับถ้าสมมุติผมไปซื้อตัวของเศษแดงเนี่ยมันก็ได้แพ็คละสี่สิบเศษใช่ไหมโอ้โหนะครับสามแพ็คเนี่ยได้มาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเศษเองนะฮะมันต้องซื้อประมาณเก้าแพ็คอะครับผมซึ่งโอ้โหหายไปฮะหายไปเยอะมากๆเลยนะครับอย่าหาทำนะฮะอย่าหาทำขึ้นเจ็ดดาวนะ <laughs> บอกเลยว่าเจ็บหนักๆนะผมขึ้นเจ็ดดาวเนี่ยอย่าหาทำนะฮะ นะครับผมถ้าไม่เหลือจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ นะราคาเท่ากับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะไปตรงนี้ฮะ ใส่ไปเรื่อยๆครับรัวๆฮะ กะจะวางหกดาวนะคลิปนี้เดี๋ยวเปิดรัวๆก่อนนะเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับในการที่จะมารีวิวเนลเลียนนะครับผมเนลเลียนหกดาวแบบปั้นสุดจัดนะครับผมนะก็จะใส่ยับเลยนะฮะนะครับอีกคลิปหนึ่งนะก็แยกคลิปกันเพราะว่าคลิปนี้มันก็น่าจะยาวแหละเพราะว่าเราเปิดแบบ นะเล็งไว้ประมาณห้าร้อยกว่าโลนะครับผมมาเปิดไปเรื่อยๆนะตรงนี้ จะครบแล้วนะฮะดองไว้ทั้งหมดโทเค็นประมาณสองร้อยนะครับสองร้อยสิบนะฮะเหมือนจะใกล้ครบแล้วนะครับผมมานะครับกดเข้าไปขอตัวละครที่มันเป็นระดับ เอส เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ ที่เรายังไม่ค่อยได้ที่เรายังแบบยังไม่ขึ้นหกดาวเจ็ดดาวอะไรเงี้ยจะได้เอามาอัพ speed ทีมนะฮะ speed ทีมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับ โอเคมาเออเนี่ยเศษแดงออกมาเยอะๆเด็ดดีเพื่อนเออดีมากเพื่อนโอ้โหเศษแดงออกมาเยอะๆนะฮะจะได้เอาไปอัพตัวละครต่อนะครับถือว่าดีอันนี้ถือว่าดี มา กดไปเลยนะครับผมตรงนี้ โอ้แล้วคือประเด็นคือกิจกรรมอ่ากิจกรรมหยาบมากนะกิจกรรมหน้าร้อนที่เข้ามาพร้อมกับตัวของเนลเลียนก็คือฮาริเบลนะไอ้ตรงนั้นผมคิดอยู่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะเพราะว่า ตัวของแพ็กเกจฮาริเบลเนี่ยมันไม่เหมือนงินมันไม่เหมือนงินตังโมรอบที่แล้วนะครับผมมันไม่มีแถมเศษหนึ่งร้อยเศษ หรือกล่องของขวัญหนึ่งร้อยเศษแล้วมันไม่มีนะครับการที่เราจะอัพฮาริเบลเนี่ยเราต้องเปิดตู้หน้าตู้ล้วนๆเลยนะครับมันไม่มีให้อ่าไม่มีเศษแพ็กเกจโบนัสให้แลกนะครับผมก็ลองตัดสินใจดีๆฮะแต่ฮาริเบลมันก็ลองไปคุยกับมาเซนมาแล้วนะครับมันก็เป็นตัวละครที่พอเล่นได้นะมันเป็นตัวละคร meta นะครับแต่ไม่ถึงกับระดับ god tier นะครับก็ตัดสินใจดูนะฮะซึ่งมันตีสองแถวเนี่ยคล้ายๆกับตัวอิจิโกะร่าง Hollow หรืออิจิโกะอ่าร่างปลดปล่อยดาบขั้นสุดท้ายนะครับผมนะแต่ว่าผมก็น่าจะไม่เปิดมาใช้นะครับเพราะว่าตัวละครมันก็ ไม่ได้แบบ อ่าถึงระดับ god tier อย่างนั้นนะฮะจากที่คุยกับมาเซสมานะครับแต่อาจจะเปิดเศษของฮาริเบลมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อที่จะอ่าอัพตัวของโซของฮาริเบลมาใช้นะครับเพราะว่าโซฮาริเบลเนี่ยดีมากนะครับผมนะถ้าเลือดเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพิ่ม damage fury สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพิ่มอัตราดูดเลือดด้วยโอ้โหถือว่าดีนะฮะยืนกันยาวๆไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดมาใช้หรือเปล่าในส่วนของโซตัวละครนะครับเพราะว่าถ้าเปิดมาใช้เดี๋ยวก็ต้องอัดโซตัวละครขึ้นสีทองนะมันก็ต้องใช้เศษฮาริเบลเยอะเหมือนเดิมนะฮะ โอเคฮะมาตรงนี้เดี๋ยวดูทรัพยากรกันไปก่อนแล้วก็ใช้จี้ไปเลยนะครับผมเปิดไปลูปีมานี่มันตู้ rate ลูปีไหมเนี่ยคือประเด็นคือตัวละคร เอส เอส อาร์ อื่นมีเป็นสิบตัวไม่ออกออกแต่ลูปีแม่งเห็นแต่ อะไรเนี่ยโอ้โหผ้าหกแฉกโอ้โหตายแล้วหางมึงนี่นะโอเคกดไปนะท่านผู้ชม
私はもう少し背が低かった方。
โอเคมาตรงนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอเคหนึ่งหมื่นหกพันจี้แล้วนะเหลือประมาณหนึ่งหมื่นหกพันจี้นะกดไปนะครับ
そのまま近づいて君は僕の戦慄の虜と。
กดไปโลสออกมาโอเค กดมานะฮะตรงนี้อิจิโกะออกนะครับโอเคฮะ
お静
นะครับเราก็กดต่อไปนะครับผม มาตรงนี้ โอเคนะครับได้อะไรเนี่ย ฮิโยริเหรอโอ้โหฮิโยรินะครับ
死神いうんはな、
ก็เหมือนจะใกล้ขึ้นหกดาวแล้วนะฮิโยริผมเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างบ่อยนะก็ดีฮะฮิโยริจะได้เอามาเข้าทีมนะครับ
三大の仕事死の隣やな。
นะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นตัว meta นี่ไง
覚悟を決めたか。
俺に力を貸してくれ。
ล่ะโอ้โห โอเคไอสคาว่าเลิฟครับเลิฟนี่ก็ใกล้จะครบดาวแล้วนะฮะขอเลิฟซ้ำๆก็ได้นะฮะ นะครับผมออกแต่ลูปีลูปีซูเฮอ่าโอเคมา นี่ใกล้จะได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเศษแล้วนะนะครับผม นะในส่วนของการทำดาวขึ้น อ่าขึ้นห้าดาวนะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะใกล้จะขึ้นห้าดาวแล้วนะครับกดต่อมานะครับมีทรัพยากรเท่าไหร่ก็กดไปนะครับผมขึ้นมาตอนนี้เจ็ดสิบห้าเศษแล้วนะครับผมโหกดรัวๆฮะบอกเลยว่าตัวนี้กดรัว
そのまま近づいて君は僕のせ。
เห็นเมื่อเช้าไปดูพี่บัสครับพี่บัสแกก็กดรัวๆเหมือนกันนะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมกดมา
お前見とると歯が立つね。
ฮิโยริอีกแล้วนะครับผมโหตอนพี่บัสแกเปิดตอนเช้านี่ก็นะสุดจัดเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมทำแค่หกดาวพอครับถ้าขึ้นเจ็ดดาวเนี่ยมันเสียเยอะเกินฮะโอเคกดมาแล้วตรงนี้โรสครับ
爆動のよ。
家族が増えたように感じてるんだよ。
โอ้โห โอเค นะฮะเดี๋ยวจี้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปจัดจี้เพิ่มนะครับต้องไปจัดจี้กับโทเค็นเพิ่มโอเคฮัทนะครับผม
私が直しましょうか。
ฮัทมาตอนนี้จี้หมดแล้วนะครับผมจี้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปจัดจี้เพิ่มเดี๋ยวขอรับก่อนตอนนี้ก็สี่ร้อยยี่สิบโลแล้วนะฮะที่เปิดมานะครับทั้งหมดนะฮะ มานะครับผมมาแล้วฮะจัดไปหนึ่งแพ็คนะครับผมจี้เพิ่มมาอีกสี่สิบ อ่าโทเค็นสี่สิบโทเค็นนะฮะแล้วก็เพิ่มมาอีกประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะครับผมสองร้อยจี้นะฮะโอเคกดมานะครับผมกดกันไปนะครับกดต่อไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ นะครับฮัท ฮัทมาแล้วนะครับผมแล้วกดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอ้ยาจิรุนะครับผมท่านผู้ชม ยาจิรุจินตะนะครับโอ้เด็กดอกเด็กดอกหัวชมพูนะฮะ โอ้โหก็ไม่เป็นไรฮะจะได้เอาไปอัพโตขึ้นหกดาวเจ็ดดาวต่อไปฮะเด็กดอกหัวชมพูครับมาเยอะๆก็ดี
家族が増えたように。
นะครับผมพอดีเป็นโต main ที่อยู่ในทีมหลักของผมอยู่แล้วนะเพราะว่ามาเซนเนี่ยก็เป็น
よろしくお願いします。
หนึ่งทีมที่เอายาจิรุลงนะขนาดโต meta มาหลายๆตัวเขาก็ยังเอายาจิรุลงนะครับหนึ่งในเจ็ดทีมนะฮะโอเคมามาตรงนี้นะครับผมกดมานะฮะสี่สิบโทเค็นหมดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปจัดจี้กันต่อนะฮะ จะเอาขึ้นหกดาวให้ได้ครับวันนี้ครับเนลเรียนกดไปนะครับผมใช้จี้ต่อไปเรื่อยๆท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามีการ return จี้ในส่วนของเคียวราคุด้วยนะครับซึ่งเคียวราคุเนี่ยมันจะมีการใช้จี้ หกหมื่น นะทั้งหมดประมาณ หกหมื่น จี้นะครับแล้วก็จะใช้เอาจี้คืนมาได้นะครับผมนะ นะครับผมมาฮิโยริสามกลูรัวโอ้โหออกมาสามรอบแล้วท่านผู้ชมครับแล้วรับต่อเลยฮะตรงนี้ครบและห้าร้อยแล้วฮะเนี่ยครบห้าร้อยครั้งแล้วนะครับห้าร้อยครั้งครบแล้วนะครับแล้วก็สลับหน้าอีกหนึ่งหน้าโอ้โหได้ตราเฉพาะมาใช้กดต่อไปนะครับ มา กดต่อไปนะฮะเพิ่มมาอีกห้าเศษอิซาเนะโอเคนะครับผมเรียบร้อยฮะกดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อที่จะทำขึ้นหกดาวท่านผู้ชมนะฮะมาเพื่อที่จะทำขึ้นหกดาวโอ้โหห้าดาวแล้วตอนนี้เนลเลียนเรานะครับมาฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับขอรับก่อนนะครับมาอีกสองเศษนะครับและก็ไปดูตัวละครเนลเลียนกันนะฮะเราจะทำขึ้นหกดาวกันนะตรงนี้นะ โอเคมาเรียบร้อยครับสำหรับเนลเลียนนะครับผมในที่สุดก็เอาเศษแดงแรกมาแล้วก็ขึ้นหกดาวเรียบร้อยท่านผู้ชมกดอัปเกรดไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มต้านทาน damage ระดับสูงนะครับผมโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมนะครับผมก็รับของรางวัลกันไปนะครับผมหกดาวก็ให้กลับมาค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาปั้นเนลเลียนสดๆกันให้ดูเลยนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนลเลียนหกดาวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับรับของมาเรียบร้อยนะฮะ
安心して。
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับเนลเลียนผมก็หกดาวแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวไว้ต่อกันคลิปหน้าครับสำหรับการปั้นเนลเลียนให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับผมนะแล้วก็จัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด
命までは取らないわ。
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้เด้อแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ